ในร้านคริสตัลนะคะ เขาให้ถ่ายรูปได้ด้วย เราก็ถ่ายวิดีโอให้ดูนะ สวยมากเลย ยังไม่รู้จักสักอันนะคะ จะค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ชอบหินตัวนี้มากเลย Amnesty Cycle นี่น่าจะเป็น clear quartz นะคะ ที่พี่การบอก โอเค
62, 59.
ค่ะลิตาก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ ได้หินมาทั้งหมด 5 ก้อนนะคะ 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาโชว์เพื่อนๆเนาะ เป็นหินก้อนเล็กๆค่ะ เป็นคริสตัล เป็นคริสตัลนะคะ ไปที่ร้านเขาชื่อร้านทิเบตนะคะ อยู่ในโบเดอร์นะคะ พอดีพี่การโพสต์เกี่ยวกับ แล้วก็ไลฟ์เกี่ยวกับ พลังของคริสตัลก็ ด้วยความสนใจนะคะ ก็เลย ไป ดูที่ร้านมานะคะ ตัวนี้เจ้าของร้านให้มานะคะ คุณเทนสันนะคะ มีคำว่า นมัสเต นะคะ แบบขอบคุณเขามากๆเลย มันเป็นคริสตัล เป็นหินที่เย็นมากๆเลยอะ ตัวต่อไปนะคะ ลิตาจะให้ดู amethyst นะคะ amethyst ตัวสีม่วงนะคะ สวยมากเลย ลิตาไม่ได้เอาความสวยหรืออะไรนะคะ แต่เอาความเป็นธรรมชาติ เอาใน เลือกในสิ่งที่ถูกใจเรานะคะ แล้วก็หินเขาเลือกเรานะคะ ได้มาอีกหนึ่งอันค่ะ ตัวนี้เจียระไนนะคะ เป็นรูปหัวใจนะคะ amethyst อย่า amethyst เช่นกันค่ะ ตัวนี้ สวยไหมคะ เป็นรูปหัวใจ ต่อไปตัวนี้เขาจะเรียกว่า clear quartz นะคะ clear quartz เป็นหินใสๆนะคะ เอาไว้เคลียร์พลังงาน ลบนะคะ เห็นไหมคะ ใสมากเลย มันจะมีแบบเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็มีนะคะ แบบเป็นแท่งก็มี แต่ลิตาชอบตัวนี้ก็เลย ซื้อตัวนี้มา อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นหินสีส้ม เป็นหินสีส้มเขาเรียกว่า ซิติน เขาเรียกว่าซิตินนะคะ สีส้มเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบธรรมชาติเลยนะคะ เขาไม่ได้เจียระไนอะไรมากมาย ลิตาชอบแบบนี้ ชิ้นเล็กๆ เอาไว้มาฝึกทำสมาธินะคะ แบบนี้นะคะ แบบที่พี่การสอน ตัวนี้เขาเรียกว่า agate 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 Green agate ประมาณนั้นนะคะ เป็นหินสีเขียวเหมือนหยกเลย แต่เย็นมากเลย ทุกชิ้นเย็นมาก ลิตาก็จะดูแลเขาอย่างดีเลยค่ะ เย็นมาก จะเอาไปนอนด้วยทุกคืน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะลิตาก็ ต่อไปลิตาก็คงจะ มีเป็นคอลเลกชันนะคะค่อยๆศึกษาไปค่ะค่อยๆเรียนรู้ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ